ดรเฮนรี่ ลูมิส นี่ซาร่าเบนเน็ตผู้เชี่ยวชาญภารกิจนี้ นี่จะเป็นการแพทย์ยุคใหม่ที่ช่วยชีวิตนับไม่ถ้วน พรุ่งนี้คุณพร้อมไหม
ฉันรับประกันความปลอดภัย แบบไปลุ้นเอา
ลุ้นเอาเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอ่อรับบทเป็นดรเฮนรี่ รูมิสนะฮะก็ผู้เชี่ยวชาญด้านไดโนเสาร์นะครับผมผมเนี่ยมาทำงานในโปรเจกต์นี้ในฐานะของเอ่อนักพากย์เสียงไทยครับ
เราต้องเก็บ ดี เอ็น เอ ไดโนเสาร์ยักษ์สามสายพันธุ์
character ของเฮนรี่นี่แตกต่างจากทุกตัวละครที่เคยรับบทมายังไงครับ
จะบอกว่าเป็นเป็นนักวิชาการโอเคแน่นอนด็อกเตอร์นะฮะเอ่อหนอนหนังสือ nerd nerd หน่อยพอต้องไปปฏิบัติ ภารกิจด้วยเขาก็จะมีความที่แบบ เก่งในห้องเรียนอะแต่ว่าพอถึงอะไรที่มันแบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอะจะเริ่มแบบเอออืมเออ
อ่า
แต่แต่แต่ก็ยังแบบมีความแบบ คุยโวนะว่าสมมติจะต้องปีนหน้าผาลงไปอย่างเงี้ย บอกโอ้สบายมากเลยเนี่ยแค่นี้จิ๊บจิ๊บ เคยปีนที่ยิมหกเมตร
อ๋อ
แต่ตัวสั่นอยู่อย่างเงี้ย
ทีนี้
เออตัวสั่นอยู่อย่างเงี้ยไม่กล้าไม่กล้าลงอะไรอย่างเงี้ย
สวยแล้ว
ตัวของโจนาธานเบลลี่เนี่ยเล่นได้ผมว่าเล่นได้ดีมากๆเลยเวลาเขาพูดในสิ่งที่เขารักก็คือเรื่องไดโนเสาร์ เรื่องชีวิตคน เรื่องเรื่องอะไรเงี้ยเขาจะพูดด้วยแบบภาคภูมิใจพูดด้วยความที่เขาแคร์แคร์สิ่งรอบๆตัวสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ร่วมโลกอย่างเช่นไดโนเสาร์อะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่พูดถึงเรื่องอะไรที่มันเป็น ความแบบ แอคชั่นความอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งซึ่งเขาดีไซน์
แอคชั่นผจญภัย
character ได้แบบโคตรเท่ผมรู้สึกจริงๆผมเป็นคนชอบโจนาธานเบลลี่อยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าการที่ได้เห็นเขาเล่นเรื่องนี้เขาพลิกบทบาทจากที่เราเคยเห็นในสิ่งที่เขาเล่นมาก่อนหน้านี้เยอะมากๆเลยส่วนตัวผมรู้สึกว่าแบบโคตรเท่เลยอะ
และที่เจ๋งมากก็คือเราเป็นคนที่จะทั้งเรื่องจะถูกสการ์เลตโจแฮนสันปกป้องอ่ะ
เออ ใช่ใช่จะเป็นอย่างนั้นใช่
<laughs>
แล้วอีกอย่างเวลาที่เขาเล่นด้วยกันนะครับมันมีเส้นอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบ อยากให้เขาแบบ อยากให้เขาจีบกันสักทีอ่ะ
อ่ามีความกุ๊กกิ๊ก
เออคือจีบกันเถอะอะไรเงี้ยจะอะไรจีบก็ได้ไม่ไม่ต้องให้พระเอกจีบก็ได้อะไรเงี้ยมันมันน่ารักมากแล้วแล้วโอเคสุดท้ายแล้วก็เขาเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกัน
งั้นให้ไวดีกว่านะ
ย้อนกลับไปนิดนึงก่อนเนี่ยฮะความทรงจำที่มีต่อแฟรนไชส์ทั้ง Jurassic Park และ Jurassic World เป็นยังไงบ้าง
เคยดู The Land Before Time ไหมครับ
อ๋อ
Little Foot Little Foot อ่ะ
เออ
อันนั้นคือแบบหนังไดโนเสาร์เรื่องแรกการ์ตูนเรื่องแรกที่เคยดูในชีวิต
อ่าก็
แล้วรักมากจนได้มีโอกาสมาดู Jurassic Park
อ่า
ภาคแรกตั้งแต่
เก้าสาม
ใช่ด็อกเตอร์อลัน
อ่า
อลันแกรนแล้วก็แบบ โอ้โห มันมีความทรงจำกับกับกับ Jurassic Park ได้แบบ ที่ดีมากๆตั้งแต่วัยเด็กมาทุกๆภาคเลยสามภาคอะไรเงี้ย จนโอเคมาเปลี่ยนเอ่อ เกิดเป็นไตรภาคใหม่ Jurassic World ใช่ไหมฮะ ผมก็ก็ก็ดูทุกภาคเหมือนกันอะไรเงี้ย
คือเป็นหนังที่ไม่ดูไม่ได้นะ
เออ
มีมาแล้วอะแต่เอาจริงนะจุดหนึ่งเราแทบไม่ได้สนเนื้อเรื่องว่าจะไปไหนอะ
ใช่
มีไดโนเสาร์มาวางบนจอ
แล้วมันเท่อะ
แล้ว แล้วเป็นทีมทีมสร้างเนี้ย
อ่าฮะ
มันน่าตื่นเต้นเสมอ
ครับ
มีฉากแอคชั่นไหนไหมฮะในทุกภาคเลยที่ยังคงแบบจำได้ถึงทุกวันนี้
จำไอตัวละครนี้ได้ไหมที่ใส่แว่นแล้วก็ขี่รถออกไปตอนฝนตกแล้วก็รถเอ่อรถจี๊ปมันไปติดหล่มอ่ะแล้วมันก็จะดึงสายเชือกไป ไปผูกเพื่อที่จะดึงรถอ่ะ
อ่า
และไอตัวโผล่มานี่มันเป็นแบบ
อ่า
ไอหูแล้วมันพ่นเมือกใส่อ่ะ คือแบบไอ้นั้นหลอนมาก
เหมือนภาคใหม่เขาเพิ่มความเป็นหนังสยองขวัญกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
อืมอืม
อยากให้พูดถึง mood ของตรงนี้ในหนังภาคใหม่หน่อยมันมี moment เนี่ยแบบนั้นด้วยใช่ไหมฮะ
มีครับมีมันมีฉากโหดๆค่อนข้างค่อนข้างเยอะ
โอ้
นะครับแล้วก็ ซี จี นี่แบบสุดเลยอ่ะ
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
สุดเออสุดสุดเลยครับแล้วก็ ความสวยงามของไดโนเสาร์ผมว่าอันนี้ก็สวย แล้วมันเล่ากับอารมณ์ของตัวพระเอกซึ่งเกิดมาแบบขอไปเห็นแบบ
อืม ขอสักครั้งหนึ่ง
ไดโนเสาร์จริงๆสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาได้เห็นของจริงแล้วมัน แล้วเขาถ่ายทอดอารมณ์ออกมามันมันแบบมันสะเทือนจิตใจเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แม่เจ้า
แล้วฉันอยากรู้ว่าพอเราต้องสวมวิญญาณเป็นตัวละครเนี่ยแล้วมันจะมี sense of wonder บางอย่างตอนที่เราเห็นไดโนเสาร์อะ เออแล้วเราต้องเชื่อว่ามันจริงมากๆความรู้สึกที่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นเป็นยังไงอะความรู้สึกว่าแบบข้างหน้ามันเป็นไดโนเสาร์จริงๆอะ
ผมว่ามันก็คงต้องเราก็คงต้องคิดว่า ว่านี่คือสิ่งที่เราแบบ เราเห็นจริงๆอะไรมันแบบในชีวิตคือถ้าสมมติว่ามีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งไม่ตั้งอยู่ข้างหน้าเราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่แบบเอ้ยก็ได้คือแบบ
<laughs>
คือแบบอะไรวะเนี่ยมันแบบ
เออ
เออขอจับหน่อยขอสัมผัสหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้พูดน้ำจิ้มถึงตัวไดโนเสาร์ตัวใหม่นะฮะ Distortus Rex
ใหญ่ พิสดาร ฉลาด
การจะรอดคือเรื่องยาก
พิสดารน่าจะเป็นความชัดเจนที่สุดที่เกิดขึ้นกับไดโนเสาร์ตัวนี้
ไม่เหมือนตัวไหนที่เคยเห็นแน่นอน ดูหน้าก็รู้แล้วว่ามันประหลาดแน่นอนเลยใช่ไหม
พวกนี้ตัวอะไร
พวกมันกำลังช่วยโมซาซอร์ปกป้องอาณาเขต
ฝากด้วยนะครับ Jurassic World Rebirth นะครับผม Jurassic World กำเนิดชีวิตใหม่นะครับมาดูกันเยอะๆนะครับรับรองว่า คุณจะถูกใจดูได้ทั้งผู้ใหญ่ดูได้ทั้งเด็กพาครอบครัวกันมาดูเยอะๆนะครับ
<laughs>